search ดูใน
โอ้
คนอีสาน
คนอีสานบ้านเฮา
ได้คนอุดรเหรอ อุดรมาหรือหนองคายกับบ้าน
มาดูหนองบัวลำพู
น้อยโอ้ย
ใกล้กันได้ครับใกล้กันได้ครับวัดป่าแสงทองคนสิไปอุดรครับผม
เอาบ้านบ้านเดียวกันก็บ้านชิดบอก
บอกมันอยู่หนองบัว
แยกแยกออกจากอุดรเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว
โอ้เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว
ทำบุญนะคะ เกิดผลนะคะทนายเกิดผลนะคะ มาทำบุญนะคะ มาเจอกับทนายสมเกียรติพอดีเลยนะคะ
แต่วันที่ยี่สิบสาม
แวะพอดีไปอุบลราชธานีไปทำบุญอุบล
อ๋อครับ
เอ่อเสร็จแล้วก็มานครพนมมีสองสามมือ
ครับ
กำลังสิกลับกรุงเทพเอ้าผ่านอำเภอดงหลวงเหรอแวะ
เอา เอฟ ซีจะเข้ามา
กมันก็เขามาถึงบางกอก
เข้ามาขอขอทางขอ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามามาอย่ามาพี่อย่ามาพี่
ย่าที่รู้เปล่าว่าเป็นใครเนี่ย
ยายชีรู้เปล่าครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
ย่าย่าที่เดี๋ยว ถ้ามีคนฟ้องมาแจ้งท่านได้เด้อ
ทนายเกิดผล
รู้จักยังว่าท่านเป็นใคร
โอ้ทนายเกิดผล
ทนายเกิดผล
มาบุญเด้อ
ครับผม
จ้า
ครับ
จ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้า
ติดเลยครับมาติดเลยครับเก้าต้นครับ
ขยับเด้อยาอาชีเด้อคนสิมาติดกฐินเด้อ
ฝากติด
ครับ
ขยับขยับ
ครับ
จ้าสิกลับเราบอกคุณทนาย
ครับผมจะกลับกรุงเทพก่อนครับ
โอ้ จ้าคุณเห็นโต๊ะโต๊ะจริงมื้อนี้เนาะ
เองครับ
ขออนุญาตเดินทางกลับนะคะนี่ค่ะ
ร่วมทำบุญนะคะ
นะก็ฝาก
ขอบคุณมากนะครับ
ให้โจ้ ขอให้ถึงเก้าเด้อ ขอได้สามใช่ไหมสามก็ดีนะครับสามก็ดีนะ
ได้แล้วนะคะต้นกฐินก็มีเยอะแล้วนะคะตอนนี้
มาครับมาครับมาครับ
ป้าเพิ่งเกิดครับ
นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะ
มาเยอะค่ะมาติดต้นกฐินเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับไปแล้วนะคะ
เดินทางมานะคะ เพราะว่า มาดงหลวงก็เลยแวะเข้ามานะคะ
ก็จะเดินทางกลับ นี่คือต้นกฐินนะคะ
นี่ค่ะได้เยอะแล้วนะคะต้นกฐินนะคะ โอ้
หันกล้องตามหน่อยอ๋อหันไม่ทันแล้วค่ะไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเคค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ป้านี่ปักยังป้านี่
ยัง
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 พูดเบาเบายัง
เปรี้ยวลองรวมไป
รวบรวมกำลังใจ
รวมแล้วเพราะว่าจะส่งไป
ป้านี่บอกกำลังรวบรวม
ยังค่ะ จะใส่ ก็ทำแบบที่ลุงบอกนะคะไม่ทำจนเรา
แป๊บนึงนะคะ
แต่บ้านนอกทำบุญไปยี่สิบบาทต้นละต้นละยี่สิบบาทเก้าต้น บอกสาธุมีโอกาสถูกร้อยแปดสิบล้านนี่เด้อ พี่ละวันทำไปแสนแปด สาธุอันได้รับอานิสงส์เป็นแสนแปดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอาชีก็นั่งเฝ้า ย่าอาชีก็ทำใจอยู่
เฝ้า
เงินน่ะมีแต่พออยากโจก
วัดที่เราสร้าง
ขอบคุณค่ะคุณวัน
ห้องน้ำ
เอาความจริง
วัดลัทธิกวัน
โอเคใช่พิมพ์ตามนี้
ที่มาครับ
ขออนุญาตไปลงคลิป
เป็นห้องครัวบอกปะ
ค่ะคุณต้นหอมค่ะ
ห้องน้ำเสร็จยัง
ห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ
ที่สร้างห้องน้ำนะวัด
เป็นโรงครัว
นั่นแหละเนี่ยเนี่ยวัด
วัดลัทธิกวัน ทำโรงครัวเป็นโรงทานที่
ถ้ามีท่านทนาย
สายบุญที่ อ่า มันเป็นทางผ่านที่ไป พระธาตุพนม
อะไร รณรงค์บอก
เป็นวัดเก่าแก่อายุโอ้นาน เจ้าไปเห็น เคยไปยังย่าชีไปยัง
ไปแล้ว
สวัสดีจ้า
เกือบเจือ
ถินคุณพี
เอาไปตัวเลือเหย
อ่าเอาไปถวายกฐิน
โอ้ต้นตาลหลายๆนะบอกโอ้ไปแล้วไปแล้วลุงไปอยู่
ไป ไปถวายกฐินเขาก็พากันเลาะเบิ่งอยู่เด้
ต้นตาลหลายๆนะบอกเอาไป
อ่า
คุณวัฒนี
มีเจดีย์เก่าๆนั่นเด้
พี่วรดีค่ะ
อ๋อพี่จันหอม
สิลมแลบ่ลมแลนั่นเด้
อ๋อ
อ่ะอ๋อแล้วกันฮอดบางออ
คุณเวรกันสวัสดีครับคุณพีพี
อ๋อเมื่อไรสิปั๊บ ยังบ่ฮอดแปดนาที
ยังไม่ได้
ยังห้านาทีอยู่นะคะ
หาเงินใจก่อน
หาเงินจะก่อนกำลังคืน
ใครที่ใครที่ไลน์แอนเข้ามานะคะรอแป๊บหนึ่งเด้อนะคะ
ช่างเด้
เอ่อส่งให้นะคะ
อายคนอยู่แห่งเว้า
เอาร้องเพลงให้ฟัง
ต้น ที่เก้า
อืม
คลิป
อยากอายเขาเอ๊ะนี่จะเว้าดูได้อย่าอาชีอย่าอาชี
เดียวนะคะแม่ทีนขอ
ไปใส่ไทยบ้านนอก
ร้องเพลง
รูปคู่
เจ้าสิไปหากินข้าวบ่
กินแล้ว
ไหมคะ
ไทยบ้านนอก เจ้าหมุนไปยังไงเนี่ย
โอ้ท่านทนายไป
เบิ่งในประดากันแล้วแหละแอบเบียดไปเจ้าก็ยังสิหมุนไปเต็กอยู่ ขอทางนี้ฉันจะโอ้เพิ่นย่างกระเป๋าเพิ่นเหี่ยโอ้ยเนาะ
กระเป๋าสิโต
เพิ่นย่างกระเป๋าราคาใบละเจ็ดแปดพันบัดเหี่ยพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อนพี่เมย์
บอกไปบ้านนอกในกระเป๋า
เชื่อเชื่อว่าแบบกระเป๋าใบนี้ไม่ใช่ถูกๆเด้
บอก โอ้คันมีเว้าแล้วไม่ได้หุ่นจักแล้วบ่ราคา
เออ
เงินแสนเงินล้านเอาซุกไว้หันนะกระเป๋า
ใครบอกจะแล้วจะให้จะเอาให้ค่อยแล้วค่อยบอกโอ้ยมัน
คุณเหม่งและ
มันแพงเกินค่อยไม่
โอ้
ค่อยก็เลยให้ลุงพันธุ์ไป
กระเป๋านี่แพงกว่าเงิน
สวัสดีค่ะพี่
เออจริงๆกระเป๋าใบนี้จะเป็นของลุงพลแต่กลายเป็นของลุงพันธุ์
ต้นกระถินนะคะ แดงไปหมดเลยนะคะตอน
สามารถ add
ทั้งแดง
แอนแอนบอกเอ้ยเคยเห็นยี่ห้อแล้วค่อยอ่อนเด้แอน
เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ
คือบ่คือฮอดแอดมินแน่เพิ่นสิว่าเนาะ
มากเลย
นี่นะคะ
คือฮอดแต่ลุงพันธุ์นั่นน่ะ
แอนเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าแอนจะส่งเลขเก้าบัญชีเก้า
เออแล้วถิ่มเลยเนาะของเก่าเมื่อวานนี้เห็นผ้าอยู่
แอนปักหมุดไว้ด้านบนแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นใบเก่าเลยเมื่อวานเอาไว้ใส่เนาะของเก่านะ
เก็บไว้อยู่ครับ
ฮะ
เก็บไว้อยู่ครับ
แม่นบ่บ่แม่นถิ่มกับปลาเราหรือบ่เด้ เก็บไว้เด้อเพื่อแบบคนอื่นอยากได้แล้วก็อ๋อเจ้าบ่มีใส่มันบ่อ่านี่เอาไปของข่อยเคยใส่นี่ เออมันมานเงินมานค่ำจะได้ตัว อันนี้มานเนาะ
แลกเลยค่ะแลกในต้นนี่แหละ นี่แลกในต้นเลยจ้า
มีเดียอะไรครับ อัปแปดนาทีมาอีกแล้วแปดนาที
ให้ลุงร้องเพลง
ยาชีก็ยังไม่ถึงแปดนาทีอีกที
เอาร้องเพลง
เจ้าก็คนนั่งใต้น้ำสั
แล้วจะมาร้องเพลงแน่ก็ได้
ร้องเพลงหยังข่อยสุข่อยส่วนคนมาทำบุญไงเขาร้องเพลงหยัง
เอาร้องเพลงเชิญคนมาทำบุญ
ร้องมาจากไหนเชิญคนมาทำบุญ
อย่า
ยาอาชีร้องให้ข่อยเบิ่ง
เห็นเห็นแต่หัวย่า
เอาบอก
ย่า
เอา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 
เออนั่นแหละ
ให้ลุงร้องเพลงร้องเพลงเชิญมาทำบุญ
ง่วงนอนแล้วบัดนี้
เอฟซี เอฟซีอยากฟังนะลุงร้อง
คืนข่อยนอนเฝ้าต้นกันเบิดคืนก็ข่อยสิหลับ
ไว้ด้านบนเนาะเออพิมพ์มาใหม่น้องวัน
ก็มันยังไม่เสร็จไง
พิมพ์ให้ใหม่เดี๋ยวพี่ไปปักใหม่เพราะว่า
เอ้ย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 
ไม่รู้ว่ามัน
พูดแค่นี้ก็ต้องโกรธด้วย โอ้
พิมพ์มาใหม่ได้ไหมบอกว่า
สู
ไอ ดี ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เองนะคะ
ไม่ยอมร้องเพลงคว้างมือถือเลย
ขว้างเลยเด้อลอยเลยโทรศัพท์
จะรีบไปไหนนี่ ใครจะร้องย่าอาชีอะร้อง
ลุงนั่นแหละเพราะว่าลุงร้องเพลง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จะจะไปเบียด